สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอถือโอกาสนี้ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปในปีใหม่นี้นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง นั่นก็คือที่ Show Room บริษัท The Wild ของเรานะครับ และผมจะพามาชมบ้านสำเร็จรูปโมเดลล่าสุดที่เราได้มีการดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ หลังนี้เนี่ยเพิ่งเอาไปออกงานบ้านและสวนเมื่อปลายปีที่ผ่านมาปลายปีที่แล้วนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ หลังสีขาว โดยผมจะใช้คำว่าโดยโปรเจกต์นี้แล้วกันนะครับ จะประกอบไปด้วยบ้านสำเร็จรูป สอง หลังนะครับ นั่นก็คือ Winden หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ Harper หนึ่งหลัง เราเอามารวมกันเรียกว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนดีไซน์จะเป็นยังไงนะครับ ฟังก์ชันจะมีอะไรบ้าง คอนเซปต์ดีไซน์จะเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัท The Wild ด้วยนะครับ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ คือบ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่มีชื่อโมเดลว่า Winden นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะมีชื่อโมเดลว่า Harper นะครับ ส่วนแบบ default หรือแปลนมาตรฐานสีสันมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะ insert ภาพไว้ให้คุณผู้ชมดูนะครับ Winden Harper อ่าเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ที่เราทำไปโชว์ที่งานบ้านและสวนเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ โดยหลักๆแล้วครับ มันก็จะยังมีความเป็นรูปตัว L อยู่ เพียงแค่ว่ามันถูกเพิ่ม detail บางอย่างเข้ามา เช่น กล่องสี่เหลี่ยมบริเวณนี้ที่เราเคยทำเป็นเหล็กลายเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นซีเมนต์บอร์ดแทนนะครับ แล้วก็ซ่อนไฟไว้ด้านใน เวลาช่วงเย็นเนี่ยเราเปิดไฟภายนอกเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะครับ มันจะส่องมาที่ผนังนะครับทำให้บ้านนั้นดูโดดเด่นและสวยงามมาก ที่เพิ่มเติมมาอีกก็คือบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหินวีเนียร์นะครับ ที่เราติดมาเพิ่มนะครับ เพื่อให้ตัวบ้านมี texture มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนระเบียงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นไม้เทียมอินโนวานะครับ เป็นพลาสติก ดับเบิลยู พี ซี ขึ้นรูป ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับ ตัว Luxury นะครับ สามารถใช้ภายนอกได้ปกติเลยนะครับ สามารถโดนแดดโดนฝนได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เราจะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีน็อตอยู่บริเวณด้านบนนะครับ เพราะว่าการติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิ๊บล็อกสแตนเลสครับ จะช่วยให้เวลาที่เรา finishing งานเนี่ยมันจะออกมาสวยและเรียบเนียนแบบนี้นะครับ signature อีกอย่างหนึ่งก็ยังอยู่นะครับ นั่นก็คือประตูเหล็กเลื่อนบานนี้ นะครับ เป็นประตูสไตล์ industrial นะครับ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ย เราสามารถเลื่อน ปิดและล็อกจากภายนอกได้เลย นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นคือโมเดล Harper นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละหลัง แต่ก่อนอื่นผมจะพาเข้าไปดู Winden ด้านในก่อนนะครับ แล้วจะอธิบายคอนเซปต์ว่าทำไมเราถึงใช้ สองหลังมาต่อกันเป็นโปรเจกต์ บ้านหนึ่งหลังนะครับ พอเข้ามาด้านใน Winden เนี่ยตัวฝ้าก็จะมีความสูงนะครับ เพราะหลังนี้เป็นทรงจั่วความสูงของตัวบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เมตรนะครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้ทำเป็น living room นะครับทุกคน เราทำเป็นครัวที่มีโต๊ะ island อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้สี่ตัว ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แบบแขวนแล้วก็แบบตั้งพื้น มีซิงค์ล้าง มีตู้อบขนมปังนะครับ มีเตาแก๊สไฟฟ้านะครับ ซึ่งเดิมทีบริเวณนี้จะมีตู้เย็นแต่ว่าเรานำออกไปใช้งานนะครับ บริเวณนี้ก็สามารถติดตั้งได้ปกตินะครับ ตู้นี้ก็จะแขวนและติดไปที่ผนังเลย ข้างในเนี่ยก็จะเป็น กล่อง control ไฟนะครับ เป็นของ Schneider นะครับ พวกปลั๊กไฟหรือสวิตช์ไฟนะครับ จะเป็นของ Panasonic ทั้งหมดเลย ตรงนี้เราด้วยความที่บ้านเป็นเวอร์ชั่นใหม่เราได้ทำการอัปเกรดหลังหลังจากนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่พื้นนะฮะ พื้นจะเป็นกระเบื้องยางแบบ เอส พี ซี ที่เป็น click lock นะครับ ความรู้สึกเนี่ยจะคล้ายๆกับไม้ปาเก้นะครับ สีก็จะเป็นเฉดสีอ่อน ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเคยมาสัมผัสบ้านที่งานบ้านและสวนแล้วได้ลองถอดรองเท้าและเหยียบย่ำจะรู้สึกว่ามันไม่แข็งกระด้างนะครับ มันมีความนุ่มประมาณหนึ่งเลยนะครับทุกคน อ่ะโดย Winden เนี่ยครับจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ สามสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ เราดีไซน์ให้เป็น หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนอนคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำคือตรงนี้ แล้ว living room หายไปไหนล่ะ living room เราย้ายไปไว้ตัวนู้นแทนนะครับ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราเข้ามาพักอาศัยบริเวณบ้านหลังนี้เนี่ย เราจะใช้ living room จากตัวนู้นทานข้าวที่นี่และนอนที่หลังนี้นะครับ หรือเราจะสลับฟังก์ชันมันก็ได้นะครับ จะให้เป็น สอง ห้องนอนเลย และทำตัวนี้เนี่ยเป็น living room ก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำของโมเดล Winden นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับ มีสุภัณฑ์ชักโครกนะครับ มีฝักบัวที่เป็น rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วที่สำคัญนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ที่เป็นระบบแยกน้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนทางโรงแรมเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็บริเวณนี้ครับเป็นกระจกแบบ แอล อี ดี นะครับที่เวลาคุณผู้ชมจะแต่งหน้าเนี่ยก็สามารถกดปุ่มได้นะครับโอเคแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีเปิดเข้ามาเนี่ยจะสามารถเก็บของด้านหลังกระจกได้ด้วยแล้วก็มีช่องเก็บของบริเวณนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์เพิ่มเข้ามาสุขภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี้ก็จะแถมให้ไปกับตัวบ้านหลังนี้เลยนะครับกระจกตัวนี้จะเป็นกระจก tempered glass นะครับเป็นกระจกกั้นโซนเปียกแห้งนะครับจะทำให้ห้องน้ำนั้นมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับก็เป็นช่องวางสบู่ดีไซน์การตกแต่งภายในก็เรามีการเพิ่มกระจกมาบริเวณนี้นะครับมันจะช่วยให้มิติของตัวบ้านเวลาที่เรามองมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนฝ้าก็จะสูงระดับเดียวกันกับตัวห้องครัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คือ สามจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราวางเตียงไม้ขนาด ห้า ฟุตแต่ผมจะเปิดไฟนะครับ อ่าโอเค แล้วเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยเราก็จะ take view บริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ take view ด้านนอกนะครับตรงนี้ด้วย นะครับ ทุกห้องเนี่ยจะมีกระจกที่สามารถผลักออกไปได้ทุกห้องเลยนะและที่สำคัญมีกระจกอีกบริเวณนี้นะครับคือเราสามารถเปิดกระจกให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้ตลอดทั้งวันนะครับจะทำให้ตัวบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะครับมีช่องให้ลมเข้าแล้วก็มีช่องให้ลมออกเนี่ยจะทำให้อากาศภายในห้องถ่ายเทได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่สะสมความร้อนนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นของบริษัท The Wild Furniture นะครับเราผลิตเฟอร์นิเจอร์ด้วยหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามายังเพจได้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนอันนี้ก็เป็นของ The Wild Furniture เช่นเดียวกันนะครับวิวบรรยากาศดีมากนะครับคุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะบ้านไม่มีประตูหรอคือจริงๆมีประตูนะครับแต่ว่าผมถอดออกนะครับในตอนที่เราไปโชว์ที่งานบ้านและสวนเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ walk in walk out ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนประตูที่เราใช้เนี่ยจะเป็นวงกบ ยู พี วี ซี นะครับแล้วก็ประตูก็เป็น ยู พี วี ซี เช่นเดียวกันนะครับซื้อจากบุญถาวรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ว่าประตูเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับแล้วลูกบิดก็ใช้เป็นลูกบิดก้านโยกสีดำแข็งแรงทนทานมากตัวนั้นผมชอบมากเลยนะอ่ะโอเคถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่ง Harper กันเมื่อสักครู่นี้ผมเข้ามาในในบ้านหลังนี้เนี่ยจากทางนี้นะครับทีนี้เนี่ยที่เราดีไซน์เนี่ยเราอยากให้บริเวณ living room ของ Winden เนี่ยเป็นห้องครัวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการเดินไปที่ living room จริงๆของโปรเจกต์บ้านสองหลังเนี่ยมันต้องง่ายนะครับเราเลยจะเดินไปทางนี้ซึ่งถ้าเราจะเดินไปยัง living room ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับเราจะมาที่ประตูบานนี้แล้วเราจะเปิดประตูกระจกบานนี้นะครับ เพื่อเดินไปยัง living room ที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะพาไปดู living room บ้านหลังนู้นเนี่ย จุดนี้จะเป็นจุดรอยเชื่อมรอยต่อระหว่าง Winden กับ Harper นะครับ จะมีระแนงไม้นะครับ ที่เป็นตัวกรองแสงนะครับเนี่ยก็จะให้ร่มเงา เราสามารถนั่งดื่มกาแฟ นั่ง take view บริเวณนี้ นั่งทำงานบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่โดนแดดนะครับ และที่สำคัญเนี่ย บรรยากาศก็ดีมากๆด้วยนะฮะอ่าแล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ เราจะมีการใส่แผ่นอะคริลิกใส่ไว้เพื่อเวลาที่ฝนตกเนี่ยเราจะได้ไม่โดนฝนนะครับ ไม่เปียกฝนนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งโคมไฟ นะครับ เป็นไฟกล่องนะครับที่สาดลงมาข้างล่าง บริเวณนี้ก็มีการซ่อนไฟไว้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นดีไซน์ตกแต่งของเรานะครับ ระเบียงเนี่ยจะถูกเชื่อมจาก Winden คือหลังทางซ้ายมือมาถึง Harper บริเวณนี้ เราสามารถเดินออกจาก Winden และเปิดประตูเข้ามาใน Living Room ได้เลย อ่าตอนนี้ผมอยู่ใน Living Room ของ Harper แล้วนะครับ เป็นทรงจั่วเหมือนกันนะครับ ความสูงเท่ากัน สามจุดสอง เมตร มีการติดม่านเรียบร้อย ตรงนี้ติดมูลี่นะครับ ถ้านั่งตรงกลางเนี่ยเรามองออกไปด้านนอก เห็นบรรยากาศด้านนอกได้เลย ด้านหลังผม ด้านหลังโซฟาเนี่ยมีหน้าต่างถึงสองบานเลยนะครับ อันนี้หนึ่งบานนะครับ อันนี้หนึ่งบาน สามารถผลักออกไปแล้วเปิดได้เลยนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และที่สำคัญครับบริเวณนี้มีห้องน้ำด้วยครับ นี่นะฮะห้องน้ำอ่าแล้วห้องน้ำก็มีกระจกสำหรับผลักออกไปเพื่อระบายความร้อนความชื้นในห้องน้ำนะครับ มีสุขภัณฑ์ที่เป็นอ่างล้างหน้า มีชักโครก มีกระจกส่องนะครับ มี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ สามารถอาบน้ำห้องนี้ก็ได้นะครับ มีกระจกกั้นโซนเปียกแห้งแต่หลังนี้จะเป็นเฟรมดำนะครับ ที่สไลด์ปิดลักษณะนี้ ถือว่าสะดวกสบายไม่ว่าคุณจะ living อยู่บริเวณส่วนไหนของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นกระจกบานผลักอีกบานหนึ่งที่เราสามารถผลักออกไปให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ การตกแต่งการดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะมีความ homey เหมือนหลังเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ มีการติดผ้าม่านมูลี่เรียบร้อยแล้ว มีโคมไฟตรงกลางนะครับ มีโต๊ะกลางบริเวณนี้นะครับ มีโซฟาแล้วก็นั่งชมทีวีได้นะครับ วัสดุเป็นเหมือนกันเลย พื้นเป็นกระเบื้องยางแบบ เอส พี ซี ที่เป็นคลิกล็อกนะครับ ผนังเป็นสมาร์ทบอร์ดของ เอส ซี จี นะครับ ฝั่งละ แปด มิลประกบกันนะครับ ตรงกลางมีฉนวนกันความร้อนหนา สาม นิ้ว ถ้าเรายืนอยู่บริเวณนี้เนี่ย เห็นไหมครับ เรามองเห็นโดยรอบตัวบ้าน เพราะว่ากระจกก็เยอะประมาณหนึ่งนะครับ และช่วยให้บ้านนั้นโปร่งและโล่งมากยิ่งขึ้น โดยโมเดล Harper นะครับ หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับ ขนาด หกจุดห้า คูณ สาม เมตรนะครับ ส่วนโมเดล Winden ตัวนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามสิบเก้า ตารางเมตร ขนาด หกจุดห้า คูณ เก้าจุดห้า นะครับ รวมๆแล้วเนี่ย ถ้ารวมพื้นที่ทั้งหมดที่ใช้สำหรับปลูกบ้านสองหลังนี้นะครับ จะใช้พื้นที่อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า คูณ สิบห้า เมตร หรือประมาณ เก้าสิบ ตารางเมตรโดยประมาณนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านสำเร็จรูปสองหลังนะครับของทางบริษัท The Wild มีชื่อโมเดลว่า Winden และ Harper หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมายังที่อยู่ด้านล่างนี้ ได้เลยนะครับ หรือจะ walk in มาที่ Show Room เพื่อชมบ้านตัวอย่างก็ได้นะครับ เราเปิดให้บริการเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีห้องรับรองลูกค้านะครับ มีเครื่องดื่มให้ทานด้วย มีคาเฟ่ให้นั่งชิลๆ ถ้าลูกค้าต้องการพักผ่อนจากการเดินทางนะครับ ตอนนี้เนี่ย Show Room เนี่ยมีบ้านให้ชมทั้งหมดประมาณ เจ็ดถึงแปด โมเดลนะครับ เราจะพาไปชมทุกหลังเลย ถ้าลูกค้าต้องการนะครับ ตัวบ้านนะครับ โครงสร้างมีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับฐานรากก็มีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานเช่นเดียวกัน หากทางบริษัท The Wild เป็นผู้จัดทำให้นะครับ สุดท้ายผลิตบ้านอาคารสำเร็จรูปต้องที่บริษัท The Wild เท่านั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลย ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัท The Wild ด้วยนะครับ สวัสดีครับ